สร้างความโชคดีด้วยแรงดึงดูด
Audio Jungle.
สร้างความโชคดีด้วยแรงดึงดูด มีหลายคนถามว่าแรงดึงดูดมาจากไหน แรงดึงดูดหรือกฎแรงดึงดูดอยู่ที่ไหน ใครกันนะที่เป็นเจ้าของแรงดึงดูด มีหลายอาจารย์ที่พูดเกี่ยวกับแรงดึงดูด ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามาจากไหน วันนี้โค้ชต้อมจะมาบอกเรื่องแรงดึงดูดนะคะ แรงดึงดูดไม่ได้มาจากที่ใดเลย มันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดมาแล้วค่ะ แรงดึงดูดอยากดึงดูดสิ่งไหนกันดี จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายๆ หากทุกคนอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คุณก็ควรคิดและพูดกับตัวเองแต่สิ่งดีๆ ภายในจิตใจของเรา นั้นมีจิตใต้สำนึกซึ่งทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใช้ชีวิตของคนเรา จิตใต้สำนึกมีการบันทึกไว้และส่งผลกับการใช้ชีวิตของเรานะคะ เราจะมีชีวิตที่ดีร่ำรวยมั่งคั่ง เกิดจากสิ่งนี้ หากว่าเราอยากดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เราคิดและพูดกับตัวเองในเชิงบวกบ่อยๆนะคะ วันนี้โค้ชต้อมจะยกตัวอย่างนะคะ วันนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอตกงานเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจซบเซา กิจการได้ปิดตัวลงจึงทำให้เธอตกงาน แล้วเธอก็ได้พูดกับตัวเองในเชิงบวกว่า ต่อไปฉันคงจะได้มีความสุข ฉันจะได้งานทำที่ดี อยู่มาวันหนึ่งเธอได้เห็นใบประกาศรับสมัครงาน เธอจึงไปสมัครงาน ปรากฏว่าเธอมีเกณฑ์ที่ตรงตามที่เขาประกาศไว้ เธอจึงได้ทำงานอยู่ต่อมาไม่นาน เธอทำงานดีผู้จัดการจึงเพิ่มเบี้ยขยันและโบนัสให้เธอ เธอมีเงินเก็บจำนวนมาก เธอได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดิน เธอประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานของเธอ แถมยังได้มีที่อยู่อาศัยเป็นบ้านอีกหนึ่งหลัง เห็นไหมคะว่าคำพูดเชิงบวกหรือแรงดึงดูด เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานั้น เกิดจากคำพูดที่พูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆ บันทึกลงในจิตใต้สำนึก ทำให้เราได้รับสิ่งดีๆจากแรงดึงดูด เพราะคำพูดเชิงบวก ให้พูดบ่อยๆกับตัวเองตอกย้ำย้ำซ้ำๆนะคะ เรื่องที่พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองในเชิงบวกเท่านั้นนะคะ วันนี้โค้ชต้อมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ